สวัสดีครับนภา
จ้าสวัสดีค่ะ
นะโสภาคนเก่ง แห่งวังน้ำเย็น บางปะมาสุพรรณบุรีครับทุกท่านครับสวัสดีครับลุงอ้วนกับนาโสภานะครับ วันนี้มายืนกลางแปลงนาที่สวยที่สุดเวลานี้ของนาโสภานะ
จ้าตอนนี้สวย
เป็นข้าว51นะ
เอา 51
ข้าว 51แปลงนี้มีความหมายเพราะอะไรได้ใช้ชุดของโดสนะครับ
โดกจัด
ตั้งแต่โดสล็อก
โดกจากข้าวดีด
กำจัดข้าวดีดโดยการเคลือบเม็ดข้าวดีดเคลือบหญ้าแล้วก็ฉีดอีก7ขุนพลนี้ ขณะนี้ข้าวนะสุภากี่วันครับ
68 วันแล้ว
68 วัน ดีใจไหมครับข้าวออกสวยมาก
ก็ดีใจครับไม่เคยมีแบบนี้มาก่อน
ไม่เคยเจอเลย
ไม่เคยเจอ
ไม่เคยงามอย่างนี้หรอ
ก็ไม่เคยงามรวงจะเล็กกว่า
โอ้โหพี่น้องครับข้าว51ข้าวเบานะอายุ85 วันดูนี่
65ไอ้68 วัน
68 วันแต่อายุเก็บเกี่ยว85ไม่เกิน90 วัน
85 90
พี่น้องครับข้าวเบาแปลงนี้สวยมากๆออกแล้วเรียบร้อยพี่น้องครับที่สำคัญคือข้าวดีดเหลือไม่มากมาสุภาประเมินไว้เหลือเท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์อ่ะด้วยสายตา
ตอนนี้ก็
ใช้โดสล็อกกำจัดไปแล้วปราบไปแล้วเคลือบไปแล้ว
โดไม้เห็นว่าประมาณเปอร์เซ็นต์หนึ่ง
ตีเปอร์เซ็นต์เดียว
เปอร์เซ็นต์
นะโสภา100%โดมาเปอร์เซ็นต์เดียวแปลว่าขึ้นมาเปอร์เซ็นต์เดียวเป็นดีสูง
ติดสูง
ซึ่งมันเล็ดลอดมาจากอะไรนะโสภาพูดตรงๆกับกล้องรายการลุงอ้วนเพราะเก็บข้าวปลูกไว้เหรอ
เก็บข้าวปลูก
อ๋อพี่น้อง
ของเราเองชาวนาเองไม่ได้ซื้อพันธุ์เขามา
เดี๋ยวอธิบายให้ฟังนะโสภาเก็บพันธุ์ข้าวไว้แล้วพันธุ์ข้าวนั้นมันมีข้าวดีดด้วย
ก็มีมั่ง
ตรงๆใช่ไหม
ใช่
แปลว่าโดสล็อกในตอนที่หมักนั้นน่ะมันไม่ได้เกี่ยวกับข้าวที่หว่านเพราะข้าวหว่านนั้นปนข้าวดีดมาใช่ไหมนะโสภา
ใช่
ตอบอย่างนี้นะเพราะว่าไอ้ที่จัดการตอนที่หมักไปเรียบร้อยแล้วยาเยอะก็ไม่ขึ้นนะโสภาตอบด้วยความภูมิใจดีใจไหมครับ
ใช่ ก็ดีใจรุ่นนี้
รุ่นนี้ดีใจเลย
ข้าวเกลี้ยงกว่าทุกรุ่นเกลี้ยงกว่าปกติ
เหมือน เกลี้ยงกว่าทุกรุ่น ตอบด้วยความยิ้มแย้มแจ่มใสพี่น้องครับทุกรุ่นทุกรุ่นนะไม่เคยได้อย่างนี้
ลูกเหลือมัน5 ลูก6 ลูกอย่างนี้6 ลูก
5 ลูกแปลว่าลดปุ๋ยครึ่งหนึ่ง
ครึ่ง
ยาเพี้ยยาหนอนฉีดเยอะไหม
ก็ไม่เยอะเท่าไหร่
ใช้ตัวนี้นะ
ใช้ตัวนี้
ข้าวไม่มีเลยครับพี่น้องดูสิครับใบเกลี้ยงใบเกลี้ยงสะอาดไม่มีใบด่างใบแดง ไม่มีใบจุดใบขอบใบห้องใบแห้งไม่มีเลยนะข้าวสวยมากๆแต่พี่น้องครับขออนุญาตนะนภานะชาวบ้านเขาอยู่ฝั่งนู้น เขาทำพร้อมๆกับเราหรือกว่าก่อนเรา
เมื่อวันก่อน
นะโสภา
ร่วม
พูดตรงๆได้ไหมเขาไม่ได้หมักตัวโดสล็อก
ผมไม่ได้หมักอะไร
เขาไม่ได้หมักอะไรไม่ใช้อะไรพี่น้องครับดีดเต็มนาเลยครับกล้องส่องนี่กล้องเก็บตรงนี้เลยเห็นไหมดีดทั้งแปลงเลยครับ
ผมไม่ได้หมัก
แปลงนี้เขาไม่ได้หมักอย่างเรานะครับอันนี้ลุงอ้วนเทียบให้ดู นะครับให้เราได้คิด นะครับพี่น้องเกษตรกร ถ้าได้ฟังดูชมรายการ YouTube ลุงอ้วน ช่อง YouTube ลุงอ้วนปราบข้าวดีด ฝากพี่น้องเกษตรกรไทยครับ ตัวนี้ช่วยได้ครับโดส ล็อกเคลือบเม็ดข้าวดีดนวัตกรรมเคลือบข้าวดีดไม่งอกนะครับยาด้วยนะครับฉีด7ขุนพลตัวนี้ ลดปุ๋ยได้ครึ่งหนึ่งครับ ข้าว